สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการตอนกิ่งโดยมีสมาชิกในกลุ่มดังนี้ 1. นาย Peerapat Janthong 2. นางสาวชามิมียุติโต 3. นางสาวชมพูนุชแก้วเรือง 4. เด็กหญิงปียนัทโคชรัตน์ 5. เด็กหญิงศิศิลาแซ่ลิ่ม 6. เด็กหญิงอุสาวดีพลเวียง และ 7 ดิฉันเด็กหญิงพินิชาอุไรรัตน์ค่ะ เชิญไปรับชมรับฟังการนำเสนอการตอนกิ่งของพวกเราได้เลยค่ะ
สำหรับวัสดุอุปกรณ์มี 1. กะปิละลายน้ำ 2. ขุยมะพร้าวที่สับแล้ว 3. ถุงพลาสติก 4. เชือกฟาง 5. กรรไกรตัดกิ่ง 6. มีด 7. กะละมัง 8. น้ำสะอาด และ 9. ต้นที่เราจะใช้ตอนกิ่งค่ะ ซึ่งต้นที่พวกเราจะใช้คือต้นเฟื่องฟ้านั่นเองค่ะ
ขั้นตอนการตอนกิ่ง ขั้นตอนที่1การเลือกการตอนกิ่ง ควรเลือกกิ่งที่กึ่งอ่อนกึ่งแก่ มีใบสมบูรณ์ ไม่มีแผลไม่มีโรค ขั้นตอนที่2การทำแผลโดยการควั่น 6-8 เซน โดยจะควั่นบนและล่างและลอกเปลือกออก และขูดทางเดินลำเลียงอาหาร
ขั้นตอนที่ 4 การหุ้มกิ่งตอน โดยการนำตุ้มตอน ซึ่งเป็นขุยมะพร้าวที่นำไปแช่น้ำแล้วบีบหมาดๆจากนั้นอัดลงใส่ถุงพลาสติก มัดปากถุงให้แน่นด้วยหนังยาง จากนั้นผ่าถุงตามทางยาว แล้วนำไปหุ้มบนรอยแผลของกิ่ง ให้นำเชือกมามัดทั้งหัวและท้ายของกิ่ง จากนั้นหลังจาก 3-5 วันที่ตอนกิ่ง ให้รดน้ำ หากเช็คสภาพดูแล้วว่าตุ้มตอนแห้งเกินไป ให้นำเข็มฉีดยานำน้ำฉีดใส่ลงไปในตุ้มตอน ทำแบบนี้ 5-7 วันต่อครั้ง จนกว่ารากจะงอก
ประโยชน์ของการตอนกิ่งนะครับ ช่วยขยายพันธุ์พืชได้อย่างรวดเร็วนะครับสองนะครับได้ต้นไม้พันธุ์ใหม่ที่เหมือนต้นแม่ครับสามนะครับใช้กับพืชที่เพาะเมล็ดยาก หรือกลายพันธุ์ยากครับสี่นะครับประหยัดพื้นที่และลดต้นทุนครับห้านะครับทำง่ายไม่ต้องใช้อุปกรณ์ซับซ้อนครับ